สวัสดีครับทุกคน อยู่ในช่อง SPW MANGA ครับ ห่างหายไปจากการทำคลิปนานเลยครับ พอดีผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้มาครับ ก็ไปเดินห้างห้างหนึ่งนะครับ เจอการ์ดกล่องนี้นะครับผม เป็น Artist Series นะครับ Art by Mika Pikazo นะครับ ก็จะ collab กับตัว Disney นะครับ Mickey Mouse Donald Duck นะครับ Minnie Mouse นะครับ หลายหลายหลายตัวเลยครับผม ก็น่าสนใจอยู่ครับ ผมก็ไม่ได้รู้จัก artist คนนี้นะครับ ไม่รู้ประวัติอะไรเลยครับ แต่ว่าเห็นกล่องน่าสนใจดีนะครับ ก็น่าจะเป็น artist ที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้ไป collab กับดิสนีย์เลยนะครับ มีสินค้าที่เขาวาดภาพกับดิสนีย์เยอะมากครับ ทั้งรูปทั้งแฟ้มทั้งตัวอะไรต่อมีอะไรครับ แต่ผมเลือกออกเป็นการ์ดมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ด้านในก็นะครับ ใส่ไว้อย่างดีนะครับ กล่องก็สวยครับ ตัวกล่องก็วิบวับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดข้างในกันครับว่ามันเป็นยังไง มีทั้งหมดสิบซองนะครับ ผมได้มาในราคาประมาณห้าร้อยบาทนะครับ สี่ร้อย เกือบเกือบห้าร้อยนะครับ แล้วก็เห็นการ์ดจริงมาแล้วนะครับ สวยครับ การ์ดจริงสวย มีการ์ดจริงโชว์ด้วย เรามาดูครับว่าเราได้ rare การ์ด rare ขนาดไหนครับ นี่เป็นการ์ดสะสมนะครับ ไม่ไม่ใช่การ์ดเกรด ไม่ใช่ trading card นะครับผม นี่ โอ้โห สวยนะครับเนี่ย นี่ collab กับมินนี่เมาส์นะครับ นี่ สวยเลย การ์ดเป็นกระดาษครับหนาเลย นี่โดนัลด์ดักครับ อ๋อ แค่สองใบเองนะครับ สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ นี่ก็มีฟอยล์แบบวิบวับแบบ โอ้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันไปครับ หนึ่งซองมีแค่สองใบเองนะครับ ชึบ อ่า เป็นระดับ ไอ อาร์ ครับ ตรงนี้ก็น่ารักเลยปึ๊บ ใบหนึ่งเป็นอะไร เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เอส เอส อาร์ อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นอันนี้งงๆอยู่ <laughs> ใบนี้เป็นแนวนอนครับ แต่ว่างงๆ โอเค ไปครับ อืม จึ๊บ นี่เป็นเจ้าหญิง ระดับ ยู อาร์ เป็นเจ้าหญิงจัสมินนะครับ สวยนะครับเนี่ย ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ก็ได้เป็นจัสมินอีก ทั้งเต็มตัวแล้วก็ นี่เลย ครึ่งตัวนะครับ อืม มันมีการ์ดที่เป็นลายเซ็นด้วยนะครับ แต่น่าจะได้ยากมาก ชึบ อ้าว อันนี้ออกเป็นอีกใบหนึ่งไม่ซ้ำ นี่ นี่อะไรนี่ เอส เอส อาร์ เอส อาร์ เหมือนอันนี้เลย นี่ ซินเดอเรลล่านะครับ แต่ดูแล้วการ์ด อันนี้มันดูแบบธรรมดามาก ไม่ค่อยสวยนะครับ การ์ดที่เป็นแนวนอน อันนี้สวย นี่ โอเคครับ ต่อไป ชึบ โอ้ สวย ระดับ ไอ อาร์ สวยนะครับ ใบเลย นี่ อ๋อ ก็นี่ครับ มินนี่เมาส์ สวยมาก ชึบ ฟึบ อืม ไอ อาร์ อีกแล้ว อืม อ้าว อันนี้อีกแล้ว อลิส ใกล้จะหมดแล้วครับ ลายเซ็นไม่มาเลย ชึบ โอ้โห ยู อาร์ ซินเดอเรลล่า นะครับ แล้วก็เป็นมิกกี้เมาส์ โอ้ย คู่กับมินนี่พอดีเลย น่ารักมาก นี่ ยู อาร์ ซินเดอเรลล่า นะครับ อืม สวย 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 ว้าว เหลืออีกสามซองเอง ชึบ อ๋อ มิกกี้เมาส์ ก็แอเรียลครับ ยู อาร์ มิกกี้เมาส์ เอาครับ สองซองสุดท้าย ในการลายเซ็นเลย อ่า อุ้ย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  อุ้ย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  เหมือนมีอะไรพิเศษนะครับ ใส่ซองมา เดี๋ยว อะไรนี่ บาร์โค้ดอะไรสักอย่าง เซกเหรอหรือไง ไม่รู้นะครับ นี่ ไอ อาร์ ผมชอบ ไอ อาร์ ครับ ไอ อาร์ สวย ก็นี้เป็น เอ็ม อาร์ มินิเมาส์นะครับ ก็ใส่ซองมาด้วย โอ้มีซองใส่มาด้วยนะครับ นี่ น่ารักมาก ผม เอ็ม อาร์ ไปซองสุดท้ายครับ จะได้อะไร เอ้า มีซองแปลกๆอีกแล้ว ฟึบ นี่ เอ็ม อาร์ เหมือนเดิมครับ เป็นกูฟี่ครับ ก็ อ้าว ไอ อาร์ ซ้ำนะครับ อันนี้ซ้ำ นี่กูฟี่ เอ็ม อาร์ ประมาณนี้ เหมือนใบนี้จะสวยมากครับ เอส เอส พี ใบนี้น่าจะเป็นใบที่แรสุดนะครับ ที่ผมได้ เอส เอส พี นะครับ นี่สวยมาก มินิเมาส์นะครับ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวการ์ด Collab Artist นะครับ ได้ เอส เอส พี มา อันนี้น่าจะเป็นแรที่สุดนะครับ อ่า โอเค แล้วเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง SPW MANGA ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ